ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FAMILIA Channel วันนี้พวกพี่มีเกมมาเล่นกัน โดยเกมนั้นมีชื่อว่ากระดาษเสี่ยงทาย โดยกฎของเรามีอยู่ว่าให้จะโอน้อยออกกัน ตามแบบโอน้อยออกแล้วเนี่ยสมมติโฟนออกคนแรกก็คือคนแรกแล้วก็ไล่ไล่มาออกมาเรื่อยๆ แล้วคนแรกก็ต้องล้วงว่าข้างในนี้ข้างในเนี้ยมันเอ้ยทุยข้างในเนี้ยมันมีบทลงโทษที่เราจะต้องทำอยู่ แต่ว่าหากคนนั้นไม่ สามารถทำสิ่งนั้นได้ก็จะโดนตามที่สั่ง พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วไปดูกัน ล้วงจะมี
เหี้ยคุณโซ
โอ้น้อยออก น้อยออก
น้อยออก
พี่คนแรก
พี่
อ่าพี่คนแรกพี่คนแรกยังยังยังเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้อย
จับ น้อยออก โอ้โห
โอ้โหคนสอง น้อยออก
น้อยออก โอ้โห
โอ้
ไปชุบยิงชุบ
อ่าพอคนสุดท้าย
โอ้โหเยอะ
เอ้ยช้าง
พี่เขาคนสุดท้าย
ไป
สุดท้ายด้วยอ่ะพี่จับ
พี่จับ อะไรอ่ะ
เอาให้กล้องดู
สั่งทำอะไรก็ได้
อ่า
โอ้โห
ไอพี่สั่งคนอื่นนะ พี่ไม่ได้ไปเนี้ย
อ่ะ
แบงค์คนสอง โอ้โห เลยอย่าง อย่างชอบเลยว่ะ
เอ๋
สวยพี่สวยพี่สวยกลางเซเว่น
อะไรอ่ะ อ่า อันนี้แหละมึง
ไอ้เหี้ย
เด็ดจริง ไอ้แบงค์โดน
ทิ้งอ่ะเก็บไว้ใครคนสาม
เอ
แล้วมันมีนี่ เดี๋ยวมีรอบสองแน่นอน
อะไรวะ
เดินไปเดินไปขอเฟซโอ้
โอ้โห
ย
กูต้องเดินไปขอเฟซ
พร้อมพร้อม
ชิบหายทำไมกูเฮี้ยกับชาวบ้านเลยวะ
เบบี้บ้าน
ไอ้ช้างไม่ได้เหรอ
ยังยังกูสุดท้าย โอ้โหไอ้เปิด
เปิดได้อะไร
ลง
ตมตีนพวกกูนี่จบเลยฮะ
โอ้โหรอด
รอด
ไอโฟนรอด
รอดนะครับ
ไอโฟนจับเออรอดไปแล้ว
ตาแรกตาแรกตาแรก
โอ้โห
ตาแรกมันรอด
ตาแรก
มากูไอ้สัตว์
ไอ้ช้างเอ้ยโอ้โหกูหนักกว่าชาวบ้านเลยกูเดินไปขอเฟซใครก็ไม่รู้เลย
บิดปืนสิบทีนะเซเว่น
มึงซิกแพคขึ้นแน่ซิกแพคขึ้นแน่
ครับ
เอาโฟนครับ
อ่าบันโฟนครับ
อ่าโฟนคนไหน
เข้าเข้าเฟรมหน่อยครับ
นี
นะค่รับ
จะจะให้สั่งทำอะไรครับ
บอกว่าอยากใส่เดี่ยวกลางเซเว่นครับ
อ่า
อ่า อ่า พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ
ไป ไป เนี่ยฮะ
ก็โดนพี่พีสั่งให้มาตะโกนว่าอยากใส่เดี่ยวนะครับ
เออ พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมยังครับ เอาเลยนะครับ
มึงมึงอ่ะมึงพร้อมยัง
หนึ่งสองสามอยากใส่เดี่ยว
โดโดนอะไรมาเนี่ยฮะ
นั่นน่ะ
มาโดนยืนอยู่หน้าเซเว่นเนี่ย
ผมโดนตะโกนสวยพี่สวยหน้าเซเว่นครับ
อ่ะ มึงพร้อมยัง อ่ะสาม
พอแล้วครับ
สอง หนึ่ง
สวยไหมสวย โดนให้ขอเฟซผู้หญิงครับ
ไหนไหนเจอยังเจอยัง
แล้วตอนนี้เราก็เจอแล้วนะคนดู
ไหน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 เดินไป โดนโดน
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนดู
ได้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 
เขินๆไงไม่รู้
<laughs> โดนเมียกระทืบแน่ไอ้สัตว์
ครับครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย เราขอเฟซได้ไหมอะ
เมียกระทืบ
เราขอเฟซได้ไหมอะ
เมียกระทืบตายแน่เมียลงทันแน่ไอ้ควาย
เราผ่านนะครับ เราขอได้นะครับ ทุกคน
นี่ เมียฆ่ามึงตายแน่
เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมทำผ่านครับ
อืม
ผมครับ แล้วก็ได้มาแล้วกันนะครับ ทุกคน
นี
สำหรับตอน่นี้ผมผ่านนะครับ ไปดูคนต่อไปนะครับ
ได้รอดครับ โอ้โห เจ๋งมากเลยอ่ะ
อืม
รอดไปทีนึงอ่ะ
อืมมึงโชคดีเอาไว้อืม
โชคดีอยู่แล้วอ่ะ
วิดพื้นสิบทีหน้าเซเว่น
พร้อมยัง
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมเลยสัตว์
อ่ะ มาเลย
คนเต็มเลยเหี้ย
นี่นะครับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า อีกทีเดียวสิบ มาดูสภาพหน้านะครับ
โอ้ สิบทิวยังแทบตายเลย
ไหวไหมครับ
โอ้เฮียไม่รอด เหนื่อยเป็นไงขอเฟซผู้หญิง
ไอไอครับ แต่มัน ก็กลัวเมียครับ แต่ก็เป็นงานเป็นการนะครับ
โอ้กูเมียแล้ว
แล้วคุณแบ๊กเป็นไงไหนๆแล้วคุณ
เออ
ผมก็
คุณเล่าดิ
อายนิดๆครับ
แล้วเนี่ยไปตะโกนเขาใส่อยากใส่เดี่ยวอ่ะคือรู้สึกไง
ก็กลัวๆนิดหน่อยครับ
เอ้าเอ้าพีทำไมดูเปลี่ยนไปเยอะ เอ้าอ๋อไม่ใช่ไม่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เปลี่ยนคนครับ เปลี่ยนคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียกเขาหมูแม่เรียกเข้าบ้านกลัวแม่อุ้ย อ่ะแค่นี้แหละคลิปสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมสำคัญเลยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราเวลาอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดเมนแรก
ใช่สำหรับวันนี้ก็ขอลา
ใช่แล้ว
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อยากให้พวกเราทำอยากให้พวกเราทำอะไรเมนบอกได้ด้านล่างส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบา
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับ พวกเรา Familia Channel เอิม
แม่งช่องดูกระโปรง